ครับมาดูสร้อยสวยๆนะครับผม ชอบแบบไหนสั่งได้นะครับ อันนี้แบบสั้นใส่พอดีสวยนะครับผม อันนี้สร้อยหินเป็นหินนำโชคนะครับ อันนี้เป็นเชือกหนังครับ แบบรูดปรับได้ปรับยาวปรับสั้นได้นะครับ ใส่กับพระก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ปลอกไฟแช็ก ปลอกไฟแช็กนี่ถอดเปลี่ยนได้นะครับ
ก็ไปก็ใส่รถเออรถใครใส่รถใครคนหนึ่งคนหนึ่งไปเลย
ใครสนใจ สั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้พร้อมเลยครับ หรือจะมาที่ร้านก็ตลาดต้นตาลนะครับ ชอบแบบไหนก็สั่งทำได้ครับ พญานาค นี้หินนำโชคนะครับ นี่เป็นพญานาคเจ็ดเศียรครับ ลูกค้าสั่งทำได้เลย ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ